นะครับ บังคับแก่ส่วนราชการใดหนึ่งก็มีกระทรวงนะ บังคับกระทรวง ทบวง นะครับกรม สำนักงาน แล้วก็หน่วยงาน อื่นของภาครัฐ ของรัฐนะ ของรัฐนะครับ มาปีข้อสอบหลอกมานะครับ หน่วยงานอื่นของเอกชนได้ไหมไม่ได้ อันนี้ผิดนะครับนะอันนี้ ไม่ได้บังคับใช้นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับใช้นะครับดูข้อสอบดีๆนะ อันนี้ข้อสอบเนี่ยมันชอบเล่นคำดูคำว่าถ้าของรัฐใช้ได้ถ้าเอกชนใช้ไม่ได้ นะครับ ต่อมา ข้อต่อมานะครับข้อ5ผู้มีอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหาการปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานเอกสาร 2526 คือปลัดสำนักนายกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่วินิจฉัย เอกสารเกี่ยวกับงานสารบัญ นะครับตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี 2526 คือ